กราบสวัสดีน้าๆ ที่มักหาอยู่หากินทุกๆ ท่านนะครับผม ทั้งน้าๆ ที่อยู่ในญี่ปุ่น แล้วก็น้าๆ ที่อยู่ไทยนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเจแปนนะครับผม มื้อนี้ก็ออกมาหากับข้าวอีกคือเก่าแล้วครับผม มาหาตกปลาครับนั่นน่ะ แต่มื้อนี้มาแบบพิเศษพิเศษเนี่ยจักหน่อยนะครับผม <laughs> มาตกปลาแบบบ่มีเหยื่อนะครับนั่นน่ะ ใส่เบ็ดเปล่าๆ เนี่ยครับ ตกปลาตีปลานะครับ เบ็ดที่เฮาสิใส่นะครับผม เป็นเบ็ด เขาเอิ้นอิหยังครับ เอิ้นเบ็ดนรกบ่ครับผม ผมมัดเบ็ดเปล่านะครับผม สี่ดวงใส่กันนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ห้อยด้วยตะกั่วนะครับผม ตะกั่วนี่ประมาณ 30 กรัมนะครับ สิมาตีปลากระชากปลานะครับนั่นน่ะมื้อนี้ ส่วนปลาที่เฮาสิมากระชากนั่นก็น่าจะเป็นพวกปลากระบอกนะครับผม อยู่ญี่ปุ่นเขาเอิ้นปลาโบระนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีบ่มีโตนะครับ บ่เห็นกระโดด บ่เห็นอีหยังเลยครับผม เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับนั่นน่ะ ได้แต่เกล็ดครับนั่นน่ะ เบ็ดผมลาเลยครับ ป๊าด เบ็ดอ่อนโพดครับผม ตาย เอาบ่อยู่ครับ ลองใหม่ครับ ลองใหม่ เบ็ดผมล้าอีกแล้วครับนั่นน่ะ <laughs> เบ็ดอ่อนโหดครับผม เบ็ดผมก็บ่ได้เตรียมมาหลายนะครับ บ่คิดว่ามันสิมีปลาใหญ่ปานนี้นะครับผม อันนี้ล้าแล้วครับ ดวงที่สองนะครับผม อันนี้ดวงแรกนะครับผม โอ้ ยังไงบ่นี่ เดี๋ยวผมสิลองไปหาเบ็ดเก่าเบิ่งนะครับ เบ็ดดวงแข็งๆ มาผูกใหม่นะครับนั่นน่ะ หรือว่าเราสิ มันมีอีกสองดวงอยู่ครับนี่ ลองลากเบิ่งก่อนบ่ โอ้ เดี๋ยวผมซ่อมเบ็ดก่อนนะครับผม เบ็ดล้าอีกแล้วครับผมไปดัดคืนเอานะครับผม ผมบ่ได้เอาเบ็ดดวงใหม่มัดนะครับผม พอดีเบ็ดบ่มีครับ มันมีอยู่แต่มันมัดอยู่ในอีกเซตของไอ้ตกปลาทะเลนะครับผม หรือว่าผมสิไปแกะเอาไอ้นั่นมามัดใหม่หรือเปล่า นี่ครับผม ล้าอีกแล้วครับ อาซาวาเลย โอ้ เดี๋ยว ปลาอิหยัง น่าจะเป็นปลาจีนนะครับผม เอ้ย หนักตึงๆ เลย ไปพ้อเบ็ดมาแล้วครับนั่นน่ะ เป็นเบ็ดตีเหยื่อปลอมนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะมาปาดมัดใหม่นะครับผม นี่ โอ้ ของแพงส่ำเด้นี่ มัดใหม่ครับ เบ็ดอันเก่ามันอ่อนโพดนะครับนั่นน่ะ นี่ ดวงเบ็ดเบิ่งความหนาของมันนะ อันนี้ที่หนากว่านะครับผม อันนี้มันดวงใหญ่ก็จริงแต่มันอ่อนครับ มาครับ บัดนี้ครับนั่นน่ะ ผมก็ได้มัดเบ็ดใหม่แล้วนะครับผม ใส่เบ็ดเป็นแค่สองดวงนะครับบัดนี้ มาบัดนี้ คันเบ็ดอันนี้ล้านี่ก็แสดงว่า โอ้ หาเบ็ดอันอื่นมาใส่บ่ได้แล้วครับผม คือว่าอันนี้มันแข็งเติบนะครับเบ็ดนี่ โอเค ถ้าปลาโบราณมันนี่ดึงแฮงกว่านี้ครับ นี่เป็นหนักๆ นะครับผม เป็นปลาจีนนี่เฮาบ่เอามันนะครับ ปลาจีนมันคาวครับผม กินบ่ได้ครับ คนกินเพิ่นก็กินอยู่นะครับผม เบ็ดบ่ล้าครับแต่หลุดแล้ว <laughs> เบ็ดโคตรแข็งเลยครับผมวันนี้ บ่มีล้าครับผมนั่นน่ะ หักแต่ปลาหลุดครับผม มันอาจจะถึกจุดบ่หนาของมันนะครับผมอาจจะถึกจุดบางๆขาดไปเลยครับ หลุดไปแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังครับปลาที่เขา มาเอากับบ่แม่นปลาจีนอยู่แล้วนะครับผมแค่เป็นปลากระบอกนะครับนั่นแหละ ตกพอได้มาต้มสู่นานากินนะครับ เอาไหม เซาเมื่อยก่อนจะคราวหนึ่ง <laughs> โอ้ เมื่อยนะครับผมกระชาก จากหนาวๆนี่เหี่ยแตกเลย เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับ ปลาจีนนะครับผม คนญี่ปุ่นเขาเอิ้นปลาเลียเงี้ยวนะครับผม หรือว่าปลาฮักกุเรนนะครับ นี่ คนไทยบางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดส้มปลากินกันนะครับผม แต่ผมก็บ่เคยกินนะครับ เพิ่นว่ามันคาว มันคาว แต่ก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อนะครับผม นี่ แล้วมันก็โตใหญ่พร้อมนะครับนั่นน่ะ นี่ครับ โตใหญ่พร้อมครับ ก็บ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังกินนะครับ นี่ ขี้คร้านเฮ็ด เดี๋ยวผมสิปล่อยมัน เอาครีมปลดเบ็ดออกให้ ผมหาปลากระบอกนะครับนั่นนะ บ่มีเลยปลากระบอก มี ดึกไปไม้แรกนะครับผม ที่เกล็ดขึ้นมานี่ เกล็ดขาวๆ นั่นปลากระบอกนะครับผม โอ้ย ใหญ่อยู่ เขาสิดึกต่อหรือว่าเขาสิพอแค่นี้ ผมย้านดึกไปแล้วมันก็ถืกแต่ปลานี่แหละครับผม เพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่ปลาจีนนี่แหละครับ แต่ผมก็บ่เคยเอาไปกินนะครับนั่นน่ะ ลองเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งบ่ เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดส้มปลาแซ่บนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวลองถามป้า ลองเบิ่งนะครับผม ลาวสิเอาไปเฮ็ดส้มปลาบ่ เพื่อลาวไปเฮ็ดส้มปลาขายอยู่ร้านนะครับผม เดี๋ยวสิลองดึกเบิ่งอีกจักหน่อย มีบ่ปลากระบอกเนาะ โอเค ก็ถือว่า โอ้ หมานแต้มบักใหญ่เลยครับผม ลองเบิ่งอีกจักไม้สองไม้ครับ เดี๋ยวค่อยย้ายหม่องนะครับผม บ่คือหรอกครับนั่นน่ะเดี๋ยวย้ายไม้นะครับผมย้ายหม่องนะครับ อันนี้ก็เป็นแมวขี้เหี้ยนนะครับผม แมวขี้เหี้ยนญี่ปุ่นนะครับ <laughs> แมวจรจัดนะครับผม โห คักกว่าแมวเลี้ยงบ้านเฮานะครับผมเบิ่งพันธุ์เนี่ยเปิดเสียเลยนะครับผม <laughs> ส่วนมากญี่ปุ่นก็สิมีแต่แมวจรจัดจั่งนี้แหละครับผมหมาจรจัดเขาบ่ค่อยมีนะครับ เขาบ่ค่อยปล่อยออกมานะครับหมาเขาเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ นี่ก็เป็นแมวนะครับผม ลองเบิ่งหมายนี้มั้งครับ ถัดจากหมายเมื่อกี้นะครับนั่นน่ะ อันนี้คนญี่ปุ่นเพิ่นมาเฮ็ดร้านไว้จะตกปลา ตะเพียนนะครับผม ลองเบิ่ง ดีบ่เนาะ ดีบ่ ดึงบ่ถนัดครับนั่นน่ะ กระชากบ่ถนัดครับพื้นที่มันแคบเลยครับ มันดึงไปทางพุ่น โอ้ยดึงกันบ่ไป เงียบกริบเลย อยู่หางฝายบ่มีปลาเลยครับ เงียบกริบเลยครับผม ถ้าบ่มีตัวจั่งใดก็ขอโทษขออภัยน้าๆ นะครับผม ก็ <laughs> คือสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้น้าๆ รับชมนะครับ โอเคนะครับน้าๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้น้าๆ รับชมนะครับผม ปลากระบอกก็บ่มีโตเลยครับผม คันสิมีก็สิเป็นปลาจีนนะครับผม แต่มันโตใหญ่โพดครับผม บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนครับผม ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน เดี๋ยวคราวหน้าสิลองมาตกเฮ็ดกับข้าวลองเบิ่งนะครับ ตัวใหญ่โพดครับนั่นน่ะ โอ้โห ตัวละ 4-5 โลนะครับ ย้านมันกินบ่เบิดครับผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังสิชวนอ้ายๆ พี่ๆ หมู่เพิ่นมานำนะครับ สิมาลองเฮ็ดกินลองเบิ่ง เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาน้าๆ เพียงเท่านี้แหละครับผม น้าๆ ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเจแปนนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ขอโทษขออภัยนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ